ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้นำเอาพระร่วงหลังรางปืน หรือหลังรายกาบหมากนะครับกูวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปรางค์อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ มาให้ท่านผู้ชมวันนี้นะพิมพ์นี้นะครับเขาเรียกว่า พิมพ์นิยมเลยนะครับ เนื้อจอมจักรพรรดิหรือเนื้อ ทองสามกษัตริย์นะครับ เนื้อสำริดเงินตะกัวนะครับ เนื้อจอมจักรพรรดิหรือเนื้อทองสามกษัตริย์นะพระชุดนี้นะจอมจักรพรรดิเลยนะครับ มาให้ท่านผู้ชมเอาดูครับนี่มาแล้วครับพระองค์นี้ดูที่ตาที่ ยกพระหัตถ์นะครับตอนนิ้วโป้มือนะครับ จะมีเนื้อเกินข้างมือนะครับ ผมไม่ต้องจี้นะครับ แล้วก็ตางจักรแร้จะมีเม็ดเกิน 2-3 เม็ดนะครับแล้วแขนนะมีนะครับ ดูที่เท้านะครับใช้เท้าความมันจะมีเนื้อเกินนี่ครับ พื้นล่างนี่ครับ พื้นล่างแล้วก็ตรงเท้าแล้วตรงหน้าแข้งนะครับจะมีเกินนะพื้นนะครับ ดูความงดงามนะครับ สนิมแดงลูกหว้านะครับกูวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปรางดูด้านหลังนะครับ ถ้าถ่ายจากดีๆจะเห็นว่าเนื้อเป็นสำริดนะครับ เนื้อสำริดผสมสำริดจะเห็นชัดเจน นี่องค์หนึ่งครับดูครับ ดูด้านข้างนะครับ ดูด้านข้างดูดีนะครับ นี่เนื้อ เขาเรียกเนื้อจอมจักรพรรดิเลยกูวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวัดพระปรางท่านใดสนใจนะครับ 094-620-4471 0619363611 เดี๋ยวผมจะมีเบอร์ขึ้นที่หน้าจอไว้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ใครสนใจนะครับเป็นพระเปิดพระหลังนะครับมี3องค์ด้านหลัง3องค์นะครับ ท่านดูนะครับ มีภาพด้านหน้าขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน มีด้านหน้านะครับ แต่ละองค์สวยคนละแบบคนละอย่างนะครับ ปู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปรางอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ นี่ครับมาเรื่อยๆนะครับ เอาชมกันไปเรื่อยๆครับ สวยงามงดงามนะอยู่ในกรอบเงินเลยนะครับ พระองค์นี้นะกรอบเงิน ท่านใดสนใจโทรมาได้เลยนะครับ แต่ละองค์จะความงดงามจะไม่เหมือนกันงามคนละแบบคนละอย่างนะครับท่านผู้ชม เอามาชมกันต่อนะครับนี่ครับ กู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุท่านใดสนใจนะครับพระองค์นี้จะมีตำหนิครบทุก จุดนะครับ ตรง ข้างนิ้วโป้มือครับ จะมีเนื้อเกินอยู่นะครับนอกจากกระแลด้วยด้านหลังก็เช่นกันนะลองสังเกตดู วันนี้ผมไม่ได้เอาอะไรจี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมมาดูตำหนินะครับ ไม่ต้องดูแล้วเพราะผมลงมาต้องแท้แน่นอน 100% ท่านใดสนใจนะครับโทรมานะครับ 0946204471 0619363611 ได้เลยนะครับเอาชมพระกันต่อนี่ด้านหลังนะครับด้านหลัง สภาพนะไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยนะครับไม่ผ่านการใช้งานมานะครับเป็นพระกรุเก่าเก็บนะครับเก่าเก็บพระกรุผมได้มาเป็นพระกรุเก่าเก็บได้มาจาก ที่ชาวบ้านธรรมดานะครับ ผมได้มาพระชุดนี้เป็นพระร่วงที่พิมพ์นี้หาชมหา ดูได้ยากนะครับพิมพ์นี้นะครับตำหนิทุกจุดท่านดูลองดูตำหนิให้ดีครับดูแต่ละองค์จะเหมือนกันหมดครับ จะเหมือนกันทุกองค์ครับสามองค์นี้นะครับจะเหมือนกันทุกองค์นี่อยู่ในกรอบนะท่านผู้ชม อยู่ในกรอบ อยู่ในกรอบเงินถ้าท่านใดสนใจนะครับโทรมาได้เลย 0946204471 0619363611 เดี๋ยวผมจะนำเบอร์ขึ้นที่หน้าจอเอาไว้นะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอ ชมกันต่อไปนะครับชมกันต่อไป เขาลงรักเอาไว้นะครับรักสีดำหรือน้ำว่านนะครับสีดำไว้นะครับ มันเคลือบจะติดอยู่นะครับอันนี้จะแตกลายมุ้งเลยนะครับแตกลายมุ้งเนื้อนะครับแตกลายมุ้งที่ เขาเรียก ใหญ่แมงมุมนะครับแตกเลยครับ ดูให้ดีนะครับความงดงามของพระร่วงชุดนี้ทั้งสามองค์ ผมเปิดไว้หลัก พระหลักล้านนะครับหลักล้าน คนอื่นก็เปิดองค์ว่าเป็นสิบสิบล้านนะครับเทียมเขาเปิดองค์เป็น10 ล้านแต่ผมก็เปิดหลักล้านเช่นกันนะครับเพราะผมเจอมาหลายองค์แล้วพระสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ